สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ การปรับเปลี่ยนการบริโภคอาหารของคุณซิง อดีตนักโภชนากรคนนี้ ไม่ได้ถูกปล่อยให้เดินหน้าทำแต่เพียงลำพังคนเดียวเลยครับ องค์กรทั้งองค์กรก็ได้เริ่มปรับเปลี่ยนไปพร้อมๆกันด้วยการจัดมื้ออาหารภายในองค์กรครับ
เป็นไงบ้างคะ
ก็
5 สัปดาห์มาแล้ว
เร็วเนาะเหมือนเพิ่งลดเอง <laughs> มันก็ลดนิดนึง ตัวก็เบาๆอะไรอย่างงี้99เนี่ยเหรอ
ค่ะ
เนี่ยอันเดิมตุ๊ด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 
หันหน้ามาค่ะ
อุ๊ย95จาก 99
เหลือ 95
มัน
ก็โอเค
ก็โอเค
หลัก 3 อ ครับถูกนำมาใช้สำหรับการจัดการมื้ออาหารในองค์กรนี้ 3 อ คืออะไรมีความสำคัญอย่างไร ฟังทางนี้เลยครับ ผมมีข้อมูลมาฝาก
ปรับเปลี่ยนการบริโภคอาหาร การลดน้ำหนักและลดรอบพุงนั้นจะประสบความสำเร็จได้ไม่ยากด้วยหลัก 3 อ ประกอบด้วย ออาหาร คือปรับเปลี่ยนการบริโภคอาหาร อออกกำลังกาย คือการเริ่มต้นออกกำลังกายอย่างจริงจัง ออารมณ์ คือการควบคุมอารมณ์และความรู้สึก เริ่มต้นกันที่ออาหาร ซึ่งมีหลักการสำคัญคือ 3 เพิ่ม 3 งด 3 ลด 3 เพิ่มก็คือ เพิ่มการบริโภคปลา เพิ่มการบริโภคผัก และเพิ่มการบริโภคโปรตีนจากเต้าหู้ให้มากขึ้น 3 งดก็คือ งดน้ำหวานหรือของหวาน งดของทอดหรือของมันที่กินเป็นประจำ งดของเค็มที่มีรสเค็มจัด และ 3 ลดก็คือ ลดการบริโภคอาหารที่มีส่วนผสมของแป้ง ลดการบริโภคข้าวให้น้อยลง และลดการบริโภคผลไม้ที่มีรสหวานอีกด้วย ลองทำดูนะครับ ลดพุง ลดโรคไปด้วยกัน
คุณผู้ชมอย่าลืมนะครับว่าการยึดหลักออาหารบริโภคของที่มีประโยชน์เนี่ยก็ถือว่าทุกท่านได้มีจุดเริ่มต้นของการมีสุขภาพที่ดีแล้ว วันนี้ผมลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ ติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเขาได้ทางแฟนเพจลดพุงลดโรค และติดตามชมพวกเขาได้ในรายการ The Firm องค์กรซ่อนอ้วน ทุกวันจันทร์ 2:20 น.พร้อมทั้งตามความเคลื่อนไหวได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ก่อนเคารพธงชาติครับ
มีคนทักไหมคะ
มีครับมีครับ ส่วนมากเขาจะถามว่าลดไหมอะไรไหมลักษณะแบบนี้มากกว่า